สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลย เจอกันอีกแล้วกับ Nana in Sweden ตอนนี้นะคะ เราได้สั่งขากล้องคิดว่านะมันน่าจะใช่ ตอนนี้มันก็ได้มาถึงเรียบร้อยแล้ว เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้ว เราจะมาแกะดูนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ใช่ใช่ เนี่ย อย่างนี้นะคะ น้องว่าจะติดอย่างนี้ แล้วก็มันก็จะสามารถยืดได้ด้วยเห็นไหม แล้วก็มีขาด้วย เย้ นี่ ลองดูกันจ้า นี่มาแล้ว ฮะ เอาไว้ไปถ่ายทำคลิปข้างนอกนะคะ อันนี้เราก็มีขาตั้งนะคะ แต่มันเป็นแบบว่าขาตั้งแบบแบตเตอรี่ไงคะ แต่อันนี้แบบว่าไม่ใช่แบตเตอรี่นะคะสำหรับลงน้ำได้ด้วยแนวนั้น โอ้เล็กแค่นี้เอง หรือใช่อ่ะ ดูกันนะคะว่าจะยาวได้แค่ไหน เฮ้ย เพิ่งบอกเขาว่ายาว อ๋อ นี่ แค่เท่านี้ค่ะ <laughs> ยาวเท่านี้ สองฝ่ามือ โอเค ก็ได้อยู่ ยาวแล้ว เอาไว้ถ่าย selfie ไงโอเค ก็ไม่เลวอันนี้จะราคานี้ก็จะหมุนนะคะ แล้วก็เอาขากล้องใส่นี่ปุ๊บ แล้วก็เสียบเข้า ที่เดิม มาลองดูกัน นี่นะคะ เดี๋ยวปิดกล้องก่อน อันนี้ก็เปิดก็หมุนปุ๊บ ออกปั๊บ แล้วก็คราวนี้ก็เอาแต่ไอ้กล้องนี้นะคะไปเอาเจ้านี้ออกกัน ก็เปิดนี่ เห็นไหม เราก็เสียบเข้าไปใน ใส่เข้าไปในช่องที่มันมีให้นะคะ มันจะต้องเข้ารูเข้าล็อก So เอาละทุกคน ก็จะเอาไว้ถ่ายทำอาหารอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะโยกหน้าโยกหลังได้ เอาไปแคมป์ เอาไปอะไรอย่างเงี้ยได้ เอาไปลงน้ำได้ <laughs> อ้าว นี่ อาจจะถ่าย selfie อย่างนี้ เห็นไหมเอ่ย สวัสดีค่ะ เห็นไหมเอ่ย เราจะตั้งทำอาหาร อะไรอย่างเงี้ย work นะ ก็ใช้ได้เลย มาดูกัน เลิศอยู่นะทุกคน ก็ใช้ได้นะ ใช้ได้นะคะทุกคน ก็ถือว่าเจ๋งมากๆเลย ไม่เสียดายตังค์ที่ซื้อ ลงทุนเพื่อการทำคลิปนะคะ ต้องลงทุน <laughs> ไง ก็โอเคเนาะ เล็กอย่าง 300 กว่าโครนเองอะ ก็ประมาณ 1,000 กว่าบาทนะคะ โดยประมาณ ไม่ก็ 900 เกือบพันโดยประมาณนะคะ เลิศเลย นะ เอาละ ขอจากลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ